อยู่พู้นน่ะ แบบสิได้เฮ็ดหมดทุกอย่าง เวียกหนักเวียกเบาเฮ็ดได้
อือๆๆ
เพิ่นให้เฮ็ดหมด แบบเพิ่นบ่แยะ
อือๆๆ
อั่น แยกแยะเลย
อื
เพิ่นบ่อั่น
ม
แบบบ่ เราเฮ็ดบ่ได้เพิ่นก็แบบให้เฮ็ด
แต่เรื่องเปิดใจนี่เปิดใจแบบแน่นอน
เปิดใจแน่นอน
แน่นอนเลย
โดย
อ่าพร้อมคุยเนาะ
โดย
เออ <laughs> โดยโดยอาซั้นจั่งใดก็โดยกราบสำบายดีสวัสดีเด้อเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไลบ้านเฮาอีกเด้อเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะโดยพบพ่อกับสาวไลในมื้อนี้เนาะก็มาหาสาวโสดแม่ฮ้างน้อยว่าซั่นเนาะโดยสาวไลก็จะเดินทางมาหาน้องเพิ่นเป็นครั้งแรกเนาะก็ยังบ่ทันได้ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นเพื่อนพี่น้องเอ้ยอ่าสาวไลก็เห็นน้องเพิ่นออกในหลายช่องอยู่ว่าซั่นเนาะก็คือเรื่องราวของน้องเพิ่นก็คือเป็นแม่ฮ้างน้อยว่าซั่นเนาะเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วเนาะหากแต่บ่ฮู้ว่าเป็นจังใดต่อว่าซั่นบ่ฮู้ว่าเป็นหยังเนาะเรื่องราวของเพิ่นทางสาวไลก็ยังบ่ทันได้ฮู้เทื่อเด้อเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อบ่อยากซักช้าเสียเวลาเนาะไปโอบไปลมกับทางน้องเพิ่นก่อนเนาะว่าเป็นจังใดว่าซั่นเนาะโดยโดยสำบายดีน้องละ
สบายดี
โดยเนาะผู้จบผู้งามมาเห็นตัวจริงน่ะงามได้อพ่อพี่น้องเอ้ย
<laughs> ขอบใจ
โดยเพราะว่าเฮาก็ยังแบบว่าบ่เคยถ่ายคลิปน้องเพิ่นจักเทื่อเนาะ
โดย
อาจจะเห็นน้องเพิ่นออกนำหลายๆช่องแม่นบ่
โดย
อืมหากแต่สาวไล่นี่เพิ่งเดินทางมาหาน้องเพิ่นเป็นครั้งแรกแม่พี่น้องเอ้ยก็ยังบ่ทันได้ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นซ้ำเนาะ
โดย
<laughs> ก็สิขออนุญาตถามชื่อเนาะอ่าชื่อว่าจังไดน้องละ
โดย น้องชื่อผัน
ชื่อผัน
โดย
โอ้อายุได้จักปีแล้วนะ
ซาวปี
สาวปีเนาะ
โดย
อืมอายุสาวปีทุกคนเลยก็ถือว่ากำลังกลางอ่าเป็นผู้สาวแบบอ่าพร้อมที่จะสร้างครอบครัวเนาะ
โดย
อืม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 โดยก็คือว่าได้ยินข่าวว่าทางน้องนี่เป็นแบบใดน้องละเป็นสาวโสดเลยบ่หรือว่าเป็นแม่ฮ้างน้องละ
เป็นแม่ฮ้างมาก่อน
เป็นแม่ฮ้างมาก่อนเนาะ
โดย
โอ้คือทางน้องพันธุ์นี่เป็นแม่ฮ้าง
โดย
ยังบ่ทันได้มีลูกมีหยังบ่
ยังบ่มี
ยังบ่มีเนาะ
โดย
อ๋อแบบสาเหตุเป็นหยังคือว่าว่าเป็นแม่ฮ้างแบบอยู่นำกันบ่ได้บ่หรือว่าจั่งใดน้องละ
อยู่นำกันบ่ได้ แบบเขา อั่น บ่มักแนวแบบเราเป็นพยาธิ แล้วเขาบ่มัก
อื มอืมๆเขาบ่มักที่ว่าเจ้านี่มีพยาธิติดโตจั่งซี้บ่
โดย แบบเรามักเป็นแบบเลือดดังออกแล้วก็ขาดเลือด ได้เข้าเลือด แล้วแบบเขาย้านเสียเงินเขาหลาย
อ๋อ
แล้วเขา
อืมๆ
เขาแบบนี้ เขาเฮ็ดทุกอย่างแบบให้เราเอ่ยปากว่าอยากปะเอง เพราะว่าคันเขาสิส่งก็แบบย้านเสียค่าดอง
อืม อืมบ่แล้วก็เขาว่าเขาว่าเขาสิเว้าว่าปะเจ้าเขาบ่ย้านได้เสียเงินค่ารองให้เจ้า
โดย
เขาก็รอให้เจ้านี่อยู่บ่ได้ทนบ่ได้แล้วให้เจ้าเอ่ยปากว่าหย่าเอง
โดย
เขาสิบ่ได้เสียเงินให้จักกีบจั่งซี้บ่
โดยแล้วเขาก็สิเอาเงินค่าดองคืน
อื ม
เพราะว่าเราเป็นคนเอ่ยปากเดะ
อือๆๆ โดยแล้วบัดนี้ก็คือการที่น้องเป็นแบบนี้น่ะเป็นมาแต่โดนแล้วบ่
กำลังเป็นได้สองสามปีนี้
อืมแล้วบัดนี้ก่อนเพิ่นสิมาเอามาโอ้มาลมกับน้องน่ะเพิ่นบ่ได้รู้มาก่อนบ่
เพิ่นน่ะก็รู้ เพิ่นจนพาไปฮอดเข้าเลือดพู้นเทื่อแรก
อื
แล้วเอาไปแล้วบัดนี้แบบมันยังเข้าแบบมันเป็นแบบเก่า
ม อือๆๆ
แล้วได้เข้าเลือดอีก แล้วเพิ่นแบบนี้เพิ่นรับบ่ได้ทางย่า
อื
เพิ่นบ่
ม
แบบเฮ็ดเวียกหยังช่วยเพิ่นบ่ได้เดะมีแต่เจ็บมีแต่เป็น
โอ้ โดยโดยโดยเนาะแล้วบัดนี้คือทางอ่าผัวเจ้านี่เนาะอยู่นำกันได้จักปีจักเดือน
อยู่นำกันได้เก้าเดือน
อยู่นำกันได้เก้าเดือนแต่งงานอิหยังเรียบร้อยแล้วบ่
โดย โดย
อ๋อแล้วบัดนี้คือทางเจ้านี่ได้ออกมาจากเพิ่นเองเลยบ่
โดย ออกมาเอง เพราะว่า
อืม
เพิ่นก็แบบเย็นชา แบบเราเจ็บเราเป็นก็แบบย่างมาถามซื่อซื่อแล้วก็ไปแบบบ่ได้สนใจอิหยัง
แบบบ่ได้ถามว่าไปหาหมอบ่จั่งซี้แบบ
โดย คันบ่ คันชวนไปหาหมอก็แบบแก้ไมค์ทางปลายเลยนะ
อืมๆ
แบบเย็นซื่อ คันแบบเป็นหนักก็ตายซื่อซื่อหั้นนะ จั่งสิพาไป
โอ้โดยโดยโดยบัดนี้น้องก็เลยแบบว่าคำอยู่นำเพิ่นก็แบบย้านย้านแบบว่าเราเป็นหนักแล้วย้านเว้าขออนุญาตเอาล่ะเนาะคำเจ็บเป็นอุ่นๆแบบตายก็ตายถิ้มซื่อๆจั่งซี้เนาะ
โดย โดย
น้องก็เลยตัดสินใจเลิกดีกว่า
โดย
อ๋ออือๆแต่บัดนี้น้องเป็นคนบอกเลิกอะน้องนี่เป็นคนเสียค่ารองให้ทางฝ่ายชายบัดนี้
โดย
อ๋อจีกใบน้ำตาลเรียบร้อยไว้ละ
จีกแล้วมาแล้ว
แล้วเรียบร้อยเนาะ
โดย
อืมบ่ได้คิดฮอดเพิ่นบ่
คันสิว่าคิดก็ ก็คิดอยู่ แต่แบบคิด อั่น ที่ อั่น เรื่องเขาเฮ็ดใส่มากกว่า
โอ้คำว่าสิคิดใส่เรื่องแนวดีนี่ก็คือส่วนน้อยเนาะ
โดย
มาคิดใส่ตัวที่เพิ่นเย็นชากับเรานี่หนักกว่า
โดย
ก็เลยแบบเฉยๆ
โดย
อืมอือๆๆๆนี่ก็คือเรื่องราวของน้องผันเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นก็เคยแบบว่าแต่งการแต่งงานมาแล้วเนาะ
โดย
หากแต่ว่ายังบ่ทันได้มีลูกนำกันทุกคนเลยก็มารอบนี้ก็คือเพิ่นก็ได้เล่าเรื่องให้ฟังว่าการที่เพิ่นได้เลิกหย่ากับผัวนี่ก็เพราะว่าเพิ่นเคยแบบว่าเป็นพยาธิพะเยาเนาะ
โดย
แล้วก็ขาดเลือด
โดย
อ่าทุกเทื่อต้องใช้เลือดนี่ใช้จักถุงนะ
สองถุง
สองถุง
โดย
จึงอยู่ได้
โดย
ถ้าบ่ได้ใช้นี่อาการมันสิเป็นแบบใดล่ะ
แบบมันซีด มือตีนอิหยังก็ซีดหมด แบบขาวลงหมด แล้วก็เมื่อยลงเรื่อยเรื่อย
อ๋อบ่แล้วก็คล้ายๆแบบกับคนสิเบิดลมหายใจจั่งซี้นะเนาะ
โดย
ถ้าได้ใส่เลือดก็คือมีสิมีวันขึ้นมา
โดย
อ๋อ แล้วถ้าสมมุติว่าเฮาเฮาตอนเฮาเป็นนี่เฮารู้ได้จั่งใดว่าก่อนเฮาสิเป็นมันเป็นแบบใดล่ะ
มันสิแบบเจ็บหัวแล้วก็อยากนอน
อือๆ
แล้วก็แบบหัวนี่ก็เจ็บขึ้นแล้วก็เลือด เลือดดังมันสิไหลออก
เอาหลังใดออกมาเลย
โดย
ถ้าเราไปใส่บ่ทันก็คือว่าแล้ว
โดย แล้วเลย จบเลย
อ๋อโดยโดยโดยหากแต่ว่าน้องนี่ก็ยังยังยังบ่ได้ท้อแบบว่าเราต้องอยู่ต่อไปจั่งซี้เนาะบ่ต้องท้อเนาะ
โดย โดย
น้องก็ยังบ่ได้ท้อทุกคนเพิ่นต้องอยู่ต่อไปเพื่ออ่าอยู่นำเอื้อยนำน้องเนาะ
โดย
หรือว่าอยากถ้าผู้ใดแบบว่า <coughs> สนใจเจ้าในตอนนี้แบบเพิ่นอยากอ่าดูแลเจ้าอยากปัวอยากปิ้นอยากปัวเจ้าได้ซั้งล่ะเจ้าสิว่าจั่งใด
ก็สามารถคุยกันก่อนก็ได้ คันรับในตัวเราได้แหละ จั่งว่ากันใหม่
อืมอือๆๆเพราะว่าน้องนี่ก็เป็นคนแบบว่าอ่าหาเงินมาได้เนาะเราก็ต้องได้แบบปิ้นปัวพยาธิเรา
โดย โดย
ถ้าว่าเพิ่นรับสิ่งที่เราเป็นได้เนาะ
โดย
หรือว่าอยู่นำเราได้รับพยาธิที่เราเป็นอยู่เนาะ
โดย
เพิ่นพร้อมดูแลได้ก็ถือว่าพร้อมให้โอกาส
โดย
โอ้โดยโดยโดยอันนี้ก็เพิ่นเป็นสาวแม่ฮ้างน้อยเพิ่นก็เลยแบบว่าปะลูกปะผัวมาแล้วก็บ่แล้วก็อยากหาคนดูแลเนาะนางเนาะ
โดย
อ๋ออือๆๆแล้วนี่คือทางน้องนี่พร้อมแน่นอนแน่บ่หรือว่าแนวใด
พร้อม ตอนนี้เราพร้อมแล้ว
พร้อมแน่นอนเลยเนาะ
โดย
ถ้ามีผู้มักผู้รักเจ้าแบบอ่าพร้อมดูแลก็ถือว่าโอเคเลยจั่งซี้บ่
โดย ก็แบบคุยกันก่อนไปก่อน บ่แม่นว่าต้องเอาลงเอาเลย <laughs> แบบมันมีประสบการณ์มาแล้วเดะ
<laughs> เออว่า อ๋อเพราะว่าเราก็มีประสบการณ์ที่ผ่านมาว่าอ่าเพิ่นตอนแรกเพิ่นก็ว่าเอาได้เนาะ
โดย
พออยู่นำกันเหิงแล้วบัดมันต้องค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับในตนในตัวเราเนาะ
โดย
ต้องไปหาหมอทุกเดือน
โดย
มันก็ค่อนข้างว่าเสียเงินเยอะ
โดย
เพิ่นก็เลยแบบอ่าอาจจะมีคำติคำหยังกันแน่เนาะ
โดย
มันก็เลยไปกันบ่ได้อืมอือๆๆๆบัดนี้ก็คือทางน้องพันธุ์นี่สิมาเปิดใจบัดนี้
โดย เปิดใจ
<laughs> อาคือว่าเปิดโอกาสให้ตัวเองอีกรอบหนึ่งแหละเนาะ
โดย
อืมอือๆๆแล้วบัดนี้คันว่าเปิดใจให้ตัวเองเปิดโอกาสให้ตัวเองอีกรอบนี้นั่นคันว่ามีคนมักคนฮักอะกะว่าสิส่ำใดน้องล่ะอายุ
อายุก็ประมาณสี่สิบลงมา
อ่าสี่สิบลงมาเนาะ
โดย
บ่ต้องเอาใหญ่เกิน
โดย
ถ้าว่าแบบเพิ่นอายุแก่เกินก็แบบว่ามันก็อ่าจักสิว่าจั่งใดเนาะน้องหล่ะเนาะมันก็แบบอ่าพ่อกับลูกว่าซั่นซะเนาะ
โดย โดย
เอาคำว่าสี่สิบลงมาก็ถือว่าโอเค
โดย
อืมอือๆแล้วบัดนี้ขออนุญาตถามเนาะคนคนที่เจ้าคบกับผัวเก่าเจ้านี่รู้รู้กันทางเฟซบ่หรือว่าแนวใด
รู้กันแบบตัวจริงเลย เรียนนำกัน
อื
โดย
มบ่แล้วก็เข้าเรียนนำกัน
โดย
อืมทำความรู้จักกันตั้งแต่วัยเรียนพู้นเนาะ
โดย
อ๋อโดยๆบ่แล้วก็การที่ว่าคบหากันแบบอ่าส่วนตัวเนาะบ่แล้วก็เนาะบ่ได้ออกทางโซเชียล
โดย โดย
อ๋ออันนี้ครั้งแรกบ่นี่ ครั้งแรกที่ออกมาเปิดใจนำอ่าช่องยูทูบแต่ละช่องเนาะ
ครั้งแรก เปิดใจโดย
อืมอืมๆมันก็เว้าบ่ได้เนาะนางเนาะที่สายแน่นเราอยู่ทางไกลก็มีเนาะ
โดย
<laughs> อ่าคนที่ว่าเคยอ่าปะถิ่มน้องหรือว่าคนที่ติน้องว่าบ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้ก็ถือว่าบ่แม่นสายแนนเราเนาะ
โดย
อ่าถ้าเป็นสายแนนเรานี่ถึงเราสิเป็นแบบใดเพิ่นก็รับสภาพเราได้หั้นนะ
โดย
เนาะ
<chuckles>
<laughs> โดยโอ้เป็นกำลังใจให้เด้อน้องผันเด้อเนาะ
โดย
เป็นพยาธิพะเยาขอให้ดีให้เซาอ่าที่น้องมีสีมีวันสิน้องไปเติมเลือดมาบ่
<chuckles> โดย ไปเติมเลือดหว่างสองเดือนหลัง
อืมเติมซองธงน่ะอยู่อยู่ได้จักเดือนน้องล่ะ
อยู่ได้ประมาณปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
โดย
โอ้แต่มันก็ทหล่นเติบได้ล่ะ
โดยบ่คันแบบเราบำรุงแล้วบ่ได้อันนั้นแหละ
เพื่อเราสิ
อยู่ได้ตลอดเลย เพราะว่าเราไปอยู่พู้นน่ะบ่ได้บำรุงหยัง
อ๋อๆๆ
หมอเพิ่นบอกว่าให้บำรุงเดะ
อ๋อแบบว่าให้บำรุงแบบพักผ่อนหลายๆซี้
แบบ พักผ่อนแล้วก็แบบกินหมากไม้ กินผัก
อืม
กินซี้นอิหยังนี้ ให้มันบำรุงให้มันครบ
อ๋อๆบ่แล้วก็
แต่ไปอยู่พู้นแล้วบ่ได้กินหยัง เพราะว่า
อือๆๆๆ
เพิ่นก็บ่ได้ซื้อหยังมาให้กิน
อืมบัดแล้วก็คันว่าเรามีเงินน่ะต้องไปซื้อกินเอง
โดย
คันบ่มีก็คือว่าขาดสารอาหาร
โดย
ร่างกายเราก็อ่อนเพลียจั่งซี้บ่
โดย
อ๋อโดยๆๆเนาะบัดนี้น้องก็เลยตัดสินใจมาอยู่นำพ่อนำแม่หรือว่าเอื้อยน้องดีกว่า
โดย โดย แบบมาอยู่นี่แหละไคแหน่
อืม
แบบเอื้อยน้องก็แบบซื้อนั้นซื้อนี้มาก็ได้กินแล้วก็ได้บำรุง คันเวลานอนก็พักผ่อนเพียงพอเดะ
อือๆๆๆ อืมอืมๆบัดเราไปอยู่นำเพิ่นเนาะเพราะว่าคือทางน้องนี่คือว่าแบบแต่งแต่งงานมาเรือนย่าแม่นบ่
โดย
เพราะว่าอยู่นำเพิ่นอาจสิบ่คืออยู่ในเรือนเราเองเนาะ
โดย แบบเราสิได้เฮ็ดทุกอย่าง
อ๋อ
เวียกหนักเวียกเบาเราก็ได้เฮ็ดหมด
เออๆๆ โอ
แบก้เป่าขอกเป่าข้าวก็ได้เฮ็ดหมด แต่อยู่พี้เราบ่ได้แบกเดะ
บ่
มีแต่เอื้อย <chuckles>
อ๋อเพราะว่าทางเอื้อยเรานี่รู้ดีว่าเราเฮ็ดบ่ได้เนาะ
โดย
ก็เลยอ่าเฮ็ดแทนน้อง
โดย
อืมๆๆๆโอ้แม่พี่น้องเอ้ยทางน้องเพิ่นนี่ก็ถือว่าอ่าผ่านประสบการณ์มาแบบลำบากลำบนเนาะ
โดย
เกี่ยวกับอ่าสร้างครอบครัวในครั้งนี้แล้วนี่ก่อนจะสร้างครอบครัวอีกรอบนี้ก็อยากคิดเบิ่งดีๆจั่งซี้บ่
โดย
บ่ทันถึงเปิดใจก็แม่นหากแต่ว่าบ่ทันได้แบบว่าสิตกลงโลดจั่งซี้เนาะนางเนาะ
โดย
มันก็ต้องเบิ่งกันไปซะก่อน
<chuckles>
<laughs>
แม่น เบิ่งเบิ่งกันตั้งสี่ปีก็ยังเป็นแบบนี้
อา
แบบบัดนี้แหละสิขอเบิ่งไปโดนโดนก่อน <chuckles>
บ่ โอ้อันที่ว่ากับผัวเก่าเจ้านี่คือว่าน้องนี่คบหาดูใจกันสี่ปี
โดย
จึงได้เอากันแต่งงาน
โดย
อ๋อถือว่าโดนพอสมควรเนาะนางเนาะ
โดย
ถึงขั้นว่าคบกันสี่ปีแต่งงานกันไปนี่อยู่นำกันได้เก้าเดือน
โดย
ก็เลย อ่าอยู่นำกันบ่ได้เพราะว่าน้องนี่เป็นพยาธิแบบต้องได้เติมเลือดบ่อย
ได้เติมเลือดแล้วก็แบบเฮ็ดเวียกหนักช่วยเขาหลายบ่ได้เดะ
อืมๆๆ อืมที่ว่าเพิ่นว่าว่าอาจจะแบบว่าโอ๊ยอ่าก็ขออนุญาตเว้าเนาะคือสมมุติว่าเพิ่นแต่งมาเรือนน่ะเพิ่นก็ต้องอยากใช้เวียกใช้งานเราจั่งซี้เนาะ
โดย
เพิ่นเห็นเราเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ได้เพิ่นก็มีแนวเว้าแนวว่าหรือว่าอยากปะอยาก
โดย โดย แบบเพิ่นก็อยากปะอยากถิ้มอยากหาแบบหาคนผู้มาช่วยเวียกช่วยงานเพิ่นได้
อันนั้นเราเนาะ เออ หา อาจสิหาเรื่องหาราวบ่จั่งซี้เนาะโอ้อือๆๆๆโอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแนวนี้ก็มีเนาะบัดนี้ทุกคน
โดย
<laughs> เออเนาะก็เราก็อาจสิบ่รู้ได้ว่าเรื่องราวของน้องนี่เป็นมาเป็นไปแบบใดเนาะหากแต่เรื่องบางเรื่องนี่ก็เราก็เล่าได้ส่ำเราเล่าได้เนาะล่ะเนาะ
โดย โดย
เพราะว่าเราก็บ่อยากเว้ามาหลายคันเว้ามาก็จักหน่อยเพิ่นสิว่าเราแต่งเรื่องเนาะ
โดย โดย <chuckles>
อา <laughs> อันนี้คือความจริงเนาะล่ะเนาะ
ความจริงบ่ได้ปิดบังแบบบ่ได้แต่งบ่ได้ปรุงแต่งอิหยังขึ้นมาความจริงเล้ย
โอ ความจริงเลยเนาะเพราะว่า
โดย
เราก็บ่อยากเอาเรื่องจริงมาล้อเล่นเนาะ
โดย
อืมอือๆๆๆๆอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้คือรอบนี้เนาะเราก็ <coughs> คำน้องเปิดใจในครั้งนี้เนาะก็อยากให้เจอคนดีๆเด้อ
โดย
อ่าเจอคนดีๆแล้วก็จริงใจดูแลครอบครัวน้องได้
โดย
รับสิ่งที่น้องเป็นอยู่เนาะ
โดย
อาเออๆๆๆหากแต่ว่าคำเจ้าสิคบคนนี่สิคบคนทางใดน้องล่ะ
คบคนนะ ทางใดก็ได้แบบบ่ได้ติ
ทางใดก็ได้
ขอแค่แบบรับในสิ่งที่เราเป็นได้
อ๋อบ่ได้ติว่าเป็นหนุ่มไทยหรือหนุ่มลาวเนาะ
โดย
ขอแต่ว่าเพิ่นรักเราแล้วก็รับสิ่งที่เราเป็นได้
โดย โดย
เพราะว่าน้องก็เว้าออกมาแล้วเนาะว่าน้องนี่เป็นคนขาดเลือดมีพยาธิอยู่แล้วเนาะ
โดย โดย
ถ้าเพิ่นมักเพิ่นรักเราเพิ่นก็ต้องปัวປິ່นปัวเราแม่นบ่
โดย
อ่าคันเพิ่นປິ່นปัวเราเซาแล้วก็ถือว่าอยู่นำกันได้เนาะนางเนาะ
โดย
อ่าบ่แม่นว่าสิรู้ว่าเราเป็นพยาธิพะเยาไปปะไปถิ้มเราจั่งซี้ก็โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เห็นแก่ตัวเกินเนาะประมาณนั้นแหละเออน้องหลายเจ้าก็ผู้จบผู้งามเนาะนางเนาะอืมอายุยี่สิบปีว่าซั่นอืมอันผู้อันผัวเจ้าอายุจักปีซั้นน่ะ
<chuckles> โดย ส่ำกัน
ส่ำกัน
โดย
อ๋อคนเปิดเกิดปีเดียวกันอีก
โดย
เออน่าจะปีเดียวเนาะอายุยี่สิบปีคือกันโอ้บ่แล้วก็ผัวเจ้าเป็นคนบ้านใดน้องล่ะ
โดย อือ เป็นคนทางบ้านห้วยเมา
ทางบ้านห้วยเหมาเนาะโอ้บ้านห้วยเหมากุดแข่พู้นบ่
โดย โดย
โอ้โอ้ๆๆๆก็ถือว่าไกลกันเติบเนาะนางเนาะ
โดย
อืมอือๆๆแล้วคำว่าเขารู้แล้วเนาะเขารู้แล้วว่าน้องนี่เป็นแบบนี้เนาะถ้าไผอยากโอ้อยากลมอยากคุยหรือว่าอยากทำความรู้จักกันจั่งซี้เนาะ
โดย
ก็อยากให้ทักเข้ามาหาทางน้องพันธุ์ว่าซี้เดะซะเพิ่นสิทางติดต่อน้องไปทางใด
ทางเฟซทาง LINE ก็ได้
โอ้ลิ้น
แล้วแต่เพิ่นสะดวกโดย
LINE นำ อื มอือๆๆแล้วทางน้องพันธุ์นี่พร้อมสะดวกแจกเฟซแจก LINE อยู่บ่ล่ะ
พร้
เอาเอาแจกหน้าไมค์บ่หรือว่าเป็นหลังไมค์
หลังไมค์
เอาเป็นหลังไมค์เนาะ
โดย แบบหน้าไมค์มันสิบ่ชัด <laughs>
โดย <laughs> เพราะว่ามันอาจจะเอาหน้าไมค์บางทีก็เอาสิสแกนบ่ทันเนาะ
โดย
หรือว่าเอาบ่ทันก็มันก็สิแบบยุ่งยากเนาะ
โดย
อืมเอาแบบเป็นหลังไมค์แบบส่งให้ร้อยตรงเลยจั่งซี้เนาะ
โดย
ง่ายกว่าทุกคนเลยเออพี่น้องมาเห็นครั้งแรกก็งามเลยน้องก็เว้าเว้าม่วนเว้าเพราะทุกคนเลยถึงน้องสิเป็นแบบนี้หากแต่น้องก็ยังแบบว่าอ่ารู้จักอ่าหน้าที่ตัวเองเนาะ
โดย
อ่าถึงเราสิแต่งงานแต่งงานไปแล้วเราเป็นพยาธิเราก็รู้จักหน้าที่เราเราเฮ็ดเวียกหนักบ่ได้หากแต่เวียกอ่าเวียกบ้านเวียกเรือนก็คือเฮ็ดได้อยู่ติน้องล่ะ
โดย เฮ็ดได้
เฮ็ดได้เนาะ
โดย
อ่าอย่างเช่นนึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจั่งซี้บ่
ได้ เฮ็ดได้
อา ได้เนาะ
แต่ไปอยู่พู้นน่ะ แบบสิได้เฮ็ดหมดทุกอย่าง เวียกหนักเวียกเบาเฮ็ดได้
อือๆๆ
เพิ่นให้เฮ็ดหมด แบบเพิ่นบ่แยะ
อือๆๆ
อั่น แยกแยะเลย
อืม
เพิ่นบ่อั่น แบบบ่ เราเฮ็ดบ่ได้เพิ่นก็แบบให้เฮ็ด
เอาบ่ได้ก็แบบบังคับ
โดย บังคับ
อ๋อ
และบางทีก็แบบเพิ่นเว้าใส่คันบ่เฮ็ดก็ คันแบบบางทีเราบอกให้ช่วยก็เพิ่นว่า เอ้า คันเอามาแล้ว คันนั้นสิเอามาเฮ็ดหยังก็เอามาก็ให้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วจั่งเอามา เพิ่นว่า
อืมเว้าจั่งซั้นเลยบ่ล่ะ
โดย มันเว้าแบบนี้แหละ
โอ้แต่น้องน่ะรับได้อยู่บ่บัดนี้
บัดนี้ เอ้า คันเทื่อแรกมันก็ อั่น รับได้อยู่ ก็คิดคิดไปซื่อ บัดต่อมาแล้วเพิ่นเว้าใส่ตลอด
อ๋อบ่แล้วก็มันบ่แม่นเทื่อหนึ่งเทื่อเดียว
โดย เพิ่นเว้าใส่ตลอด
ตลอดตั้งแต่ว่าน้องไปอยู่นำเพิ่นแล้ว
โดย แบบคันเว้าแม่นหยังก็เพิ่นก็ว่า เอ้า คันนั้นแหละสิแต่งมาเฮ็ดหยังก็แต่งมาก็อยากให้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วจั่งแต่งมา
อื
เว้าง่ายง่ายก็แบบเพิ่นเอาเมือใช้เวียกใช้งานซื่อซื่อแบบบ่ได้เอาเมือสร้างสาอิหยังนะ
ม อืมแล้วบัดนี้ค่ารองน้องเท่าใดบัดนี้นะ
ค่าดองหั้นสี่สิบเอ็ดล้าน
สี่สิบเอ็ดล้าน
โดย
คือถอกเบิดเลยบ่หรือว่าแนวใด
บ่ได้ถอกหมด ถอกครึ่งหนึ่ง
ถอกครึ่งหนึ่ง
โดย
คำว่าปะหย่ากันก็ส่งคืน
ส่งคืน
อืมบัดนี้คือทางน้องบ่ได้เสียเพิ่นว่าเพิ่นเสียให้เจ้า
ได้เสียส่งคืนเพิ่นแบบเพิ่นบ่ยอม เพิ่นบ่ยอมจั่งใดก็เพิ่นบ่ยอม เพิ่นว่าให้เสียคืน และต่อรองบัดนี้เพราะว่าเราก็บ่ได้ผิดหยังเดะ
อือๆๆ
เราขอมาປິ່นปัว แล้วเพิ่นน่ะว่าเพิ่นบ่ให้มา
อืม
เพิ่นว่าให้อยู่พู้น อยู่พู้นบ่ ປິ່นปัวบ่
อือๆๆโดย
เราเลยว่าປິ່นปัวแต่ก็บ่คืออยู่พู้นแล้วอยู่พี้แหละ แบบเสียเงินเพิ่นหลายเดะเพิ่นก็สิเว้าว่ามาใช้เงินเพิ่นเนาะ
อ๋อ
และเราขอมาพี้เพิ่นก็บ่ให้มา เพิ่นว่า
โดย
คันมาแล้วให้ส่งคืนหมดค่าดองนะ
เออๆๆคำว่าตอนครั้งแรกนั่นเจ้าไปนำเพิ่นน่ะเพิ่นเบิดเงินหลายเพิ่นก็เว้าก็ว่าเจ้า
โดย โดย
แล้วบัดนี้เจ้าก็เลยคิดแบบว่าเออเพิ่นเว้าให้ข้อยเพราะว่าข้อยนี่ไปอันเป็นภาระของเพิ่นน่ะเสียเงินเสียคำเพิ่น
โดย
เจ้าก็เลยว่าอยากขอมาหาพ่อแม่
โดย
ให้พ่อแม่พาไปປິ່นไปปัวซะก่อน
โดย
คำดีคำเซาแล้วสิกลับเมือ
โดย
แล้วบัดนี้ทางย่าเจ้าน่ะเว้าว่าถ้าเมือแล้วให้ส่งเงินค่ารองคืน
โดย
โอ้ อันนี้ก็ถือว่าทางย่านี่อยากให้เมื่อแบบไล่เมื่อทางอ้อมได้นี่เนาะ
โดยแบบเพิ่นอยากไล่เมือทางอ้อมเพราะว่าเพิ่นก็แบบ แบบมันช่วยเวียกช่วยงานเพิ่นบ่ได้เดะแบบเพิ่นก็อยากหาคนใหม่
บ่แล้วก็เพิ่นน่ะ อ่าบ่แล้วเพิ่นน่ะเขาว่าสิแบบแบบอยากเว้าว่าอยากปะน้องโดยตรงเพิ่นน่ะบ่อยากเสียเงินค่ารอง
โดย
เนาะเพิ่นก็เลยว่าอยากให้น้องนี่เป็นคนออกไปเองแล้วส่งเงินค่ารองคืนจังซี้เนาะ
โดย
โอ้ทุกคนเดี๋ยวนี้ก็มีเนาะ อาตั้งแต่สาวไลเกิดมาเป็นคนสามสิบปลายปีบ่เคยมีแบบว่าปู่ย่าเอาแต่งลูกไผ่ไปแล้วบ่อยากปิ้นอยากปัวอะไรทุกคนนี่เนาะปิ้นปัวแล้วก็ว่าติว่าเบิดเงินเบิดคำว่าซั่นเนาะ
โดย
เพราะว่าเราไปอยู่นำเพิ่นก็ถือว่าเรานี่เป็นลูกเพิ่นอีกคนหนึ่งเนาะ
โดย
อืมอือๆๆๆเออ <chuckles> พังมาแล้วเป็นจั่งใดล่ะท้ออยู่บ่
ก็ท้อ ท้อก็แบบ ท้อเราก็ต้องอยู่คนเดียว เพราะเวลาปรึกษาผัวก็ ผัวเลาก็บ่อยากค่อยเว้าหั้นนะแบบเลาก็เฮ็ดเฉยเลาเข้าข้างแต่แม่เลาหมด
อือๆ อืมบ่แล้วก็เมินเมินเสยแบบเย็นชา
เว้าหยังไปก็ โดย
โอ
ก็เล้ยแบบนั่งคิดคนเดียว
อืม
แบบบ่อยากให้ไผเป็นรับรู้นำ ว่ารับรู้นำก็โทรมาทางนี้ก็ย้านทางนี้อุกใจ
อือๆๆ
ก็เลยได้เก็บไว้คนเดียว
นั่งอยู่คนเดียวเก็บคนเดียว
โดย
มื้อนี้ก็อุกใจหลายคิดหลายก็เลยทำให้เราปวดหัวและเลือดออกทางหูดังก็เลยทำให้เราเมื่อย
โดย
เราก็ต้องเพราะว่าเราเป็นพยาธิอยู่แล้วเนาะ
โดย
เราคิดหลายมันก็ต้องมีอยู่แล้วความเครียดของคนมันอาจจะทำให้เรานี่ทรุดหนัก
โดย
อ๋ออือๆๆบัดนี้การที่ใช้เลือดนี่ใช้สองถุงนี่คือว่าเราดูแลตัวเองได้บำรุงได้นี่คือว่าอยู่ได้หนึ่งปี
อยู่ได้ตลอดเพิ่นว่า
อยู่ได้ตลอดเลย
โดย
เพราะว่าเราบ่มีความเครียดหรือว่าบ่ได้เฮ็ดเวียกหนักเนาะ
โดย
ถ้าว่าเราเฮ็ดเวียกหนักนี่อาจจะแบบว่า
อาจจะ
ได้เติม
แบบก็บ่คันหนักก็แบบเพิ่นบ่ให้ตากแดดหลาย เพราะว่าตากแดดหลายแล้วหัวเรามันร้อน
อือๆๆ
มันร้อนแล้ว
มันร้อนแล้วทำให้เจ็บหัว
เส้นเลือด เส้นเลือดมันแตก
อ๋ออือๆๆๆ
แบบมันร้อนแรง แล้วเพิ่นให้บำรุงเส้นเลือด บำรุงแบบ บำรุงหมากไม้หรือซี้นอิหยังที่แบบเฮ็ดให้เส้นเลือดมัน อั่น แข็งแรงมันบ่แตก
โดยโดยบ่แล้วก็บ่อยากให้ขาดสารอาหารเนาะ
โดย
อืมอืมๆทุกคนเลยโอ้แฟนพี่น้องเอ้ยก็คือว่าใช้ชีวิตลำบากเติบเนาะนางเนาะ
โดย
เออเจ้าน่ะเป็นอ่าลูกที่เท่าไรน้องล่ะ
เป็นลูกที่สิบเอ็ด
ลูกที่สิบเอ็ด
โดยลูก
ลูกสาวหล้า
โดย
ป๊าดทุกคนเลยตกลงนี่ลูกแม่เจ้านี่สิบเอ็ดคน
โดย
ยังเบิดทุกคนบ่ล่ะ
ยังหมดทุกคน
ป๊าสร้างครอบสร้างครัวจักคนแหละ
สร้างซอ สร้างยังคนหนึ่งบ่ได้สร้าง
ยังคนหนึ่งเนาะ
โดย สร้างหมดแล้ว
ก็ เพราะว่าเจ้าน่ะเคยสร้างแล้วแต่ก็มา
โดย
เลิกหย่ากันก็ถือว่า
โดย
ยังเหลืออยู่สองคนบัดนี้
โดย
สองหรือสาม
สาม ยังสาม
ยังสามเนาะ
แบบ ทางสาวลอย <chuckles>
อ๋อโดยโดยทุกคนเลยมาแล้วก็เป็นญาติพี่น้องเดียวกันเนาะ
โดย โดย
อืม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 อ่าเนาะก็คือสิประมาณนี้เนาะล่ะเนาะทางเอื้อยก็มาหาเจ้าเป็นครั้งแรกก็ถามเรื่องราวเกี่ยวกับอ่าชีวิตอดีตที่เจ้าของเจ้าที่ผ่านมาเนาะ
โดย โดย
ผู้ลางคนก็ก่อนสิเข้ามาโอ้มาล้มหรือว่าก่อนสิใช้ชีวิตร่วมกันนี่เขาก็อยากรู้ที่ไปที่มา
โดย
ของเฮาแม่นบ่
โดย
พอเขารู้แล้วถ้าเขารับได้ก็คบไป
โดย
ถ้าเขารับบ่ได้ก็ถือว่าคุยกันไปซะก่อนจังซี้เนาะ
โดย
เออเนาะทุกคนเลยหากแต่เรื่องเปิดใจนี่เปิดใจแบบแน่นอน
เปิดใจแน่นอน
แน่นอนเลย
โดย
อ่าพร้อมคุยเนาะ
โดย
เออ <laughs> โดยโดยอาซั้นจั่งใดก็มีแต่เอื้อยสิเดินทางกลับแล้วซั้นเนาะถ้ามีโอกาสเอื้อยสิมาโอ้มาลมนำอีกเด้อล่ะเด้อ
โดย โดย
โดยเป็นพยาธิพะเยาก็ขอให้ดีให้เซา
โดย
ถ้ามีกำลังใจดีๆก็ดีแหละเนาะนางเนาะ
โดย <chuckles>
<laughs> โดยโดยป้าสิกลับก่อนเด้อล่ะเด้อเนาะสำบายดีเด้อน้องพันธุ์เด้
โดย สบายดี
อโดยโดยโอเคเพื่อนพี่น้องเนาะเฮาก็มาอ่าหาสาวโสดแม่ฮ้างน้อยว่าซั่นเนาะเพิ่นก็เป็นแม่ฮ้างน้อยเปิดใจว่าซั่นเนาะก็มาถามเรื่องราวเกี่ยวกับอ่าชีวิตประจำวันเพิ่นแหน่เนาะทุกคนเลยบ่ฮู้ว่าสิว่าจั่งใดเนาะก็มีแต่เป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นนั่นแหละสู้ๆต่อไปว่าซั่นเรื่องเปิดใจหาคู่หาครองก็ขอให้สมหวังในความรักเนาะโดยอันนี้ก็เป็นกำลังใจพ่อแม่พี่น้องเลยอาจั่งใดก็สิได้กลับก่อนพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะก็สิจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอฟ ซี เบิดจุขุทุกคนเนาะโดยถ้าสาวไล่ว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะโดยปัสสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะกล่าวคำว่าสบายดี